สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมไม้ร้านพี่กุ้งกันนะครับ ว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ มาถึงสวนเลยนะครับ เป็น EP ที่5หรือที่6แล้วนะพี่6แล้วพี่ ตอนนี้คือหลงแล้วครับจำไม่ได้แล้วว่า EP ไหนนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็เร่งด้วยฝนจะมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ
เริ่มกันเลยและใครสนใจก็ติดต่อหาพี่กุ้งได้เลยที่เบอร์
add ไลน์มาดูก็ได้ครับว่าชอบตัวไหนอะไร
ครับ เดี๋ยวผมขึ้นQR code หรือว่าเบอร์อะไรไว้ที่ต้นคลิปนะครับ ก็ให้ add มาได้เลยสแกน QR code มาได้เลยนะครับค่าส่งเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับพี่กุ้ง
ก็ค่าส่ง เริ่มที่80 บาท
เริ่มต้นที่80 บาทนะครับ
แต่ ถ้ากระถางใหญ่หน่อยหรือว่าไซส์ประมาณ1 เมตรหรือ80 เซนเนี่ย80 เซนหรือ1 เมตรเนี่ยก็อาจจะเป็น100 หรือ 150
ใช่ครับแพ็คกล่องแพ็คกล่องแพ็คตะกร้านะครับ
แต่ไม่เกินประมาณนี้ ใช่ เดี๋ยวเรามาเริ่มอันนี้คือเราให้ดูคร่าวๆแล้วก็ ว่าไหน
ต้นไม้เยอะมากครับ
ถ้าใครสนใจยังไงก็
ครับ
แคปภาพแล้วก็ โทรมาสอบถามได้หรือว่าส่งไลน์มาก็ได้ครับสอบถามได้ ตัวนี้มันจะเป็น แก้วหิมาลัย
แค่หิมาลัย
ครับแก้วหิมาลัยคือดอกเขาหอมนะครับตัวนี้ดอกหอมมาก ตัวนี้อยู่ในกระถาง8กระถาง11 นิ้วสูงประมาณ1 เมตร
ครับ
ตัวนี้ขายอยู่ที่ 250
200 บาท
เพราะว่ามันเป็นไม้กอไม้ทำยอดไม้กอ ปกติเขาขายกันแพงกว่านี้แต่เราเอา200
250 บาทนะครับ
นี่ก็เป็นแบบตัวนี้ที่เราเห็นแล้วตัวนี้อยู่ที่250เหมือนกัน
ครับ
เพราะว่ามันมี2ยอด ตัวนี้เป็นไทรยอดชมพูตัวนี้กระถางละ100 บาทไทรยอดชมพู ตัวอื่นก็จะไอ้นี่เป็นอะไรลูก
ใครดูไม่ทันจดชื่อมาได้นะครับเดี๋ยวพี่กุ้งถ่ายให้ดูใหม่เนาะเพราะว่ากลัวฝนตกด้วยนะครับ
ตัวฝนกำลังจะตก พวกนี้ก็จะเป็นไม้ธรรมดาอันนี้เราผ่านเลยไปเลยเพราะว่าเราไม่ค่อยได้
ไม่ได้ส่งนะครับบางต้นไม่ได้ส่งนะครับ
ครับ บางต้นเราไม่ส่งเดี๋ยวเราเลือกเอาดีกว่านะ ว่าต้นไหนเราจะขายบ้าง
เพราะต้นไม้มีเยอะมากๆครับ
มัน เยอะมันรวม
พี่กุ้งอันนี้ต้นอะไรครับ
ๆต้องถามแม่อันนี้ต้นอะไรนะแม่ไม่ได้ขายแล้วนะ
ขายไหมครับ อ๋อตอนนี้ไม่ได้ขาย
มันแพงมากตัวนี้ยังหายากอยู่
เดี๋ยวก่อนนะเขาเรียก
นะครับ
โอ้ยจำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้แสดงว่ายังไม่มี
เลี้ยงแค่ต้นใหญ่และต้นนั้น
เนี่ย
สวยเนาะ
ดูดอกก็จะสวย
ดอกเขาจะเหมือนลีลาวดีหอม
ครับ
อันนี้เราซื้อมาทำพันธุ์เพราะว่าบางทีบางตัวเนี่ยไม้เราต้องทำพันธุ์อย่างเดียวเห็นไหม10 แสนด่างเลยแม่พันธุ์สวยแม่พันธุ์ก็ยังสวยลายก็จะขึ้นสวยเลย
อ๋อนี่นะต้นแม่พันธุ์ 10 แสนด่าง
บางตัวมันก็เป็นแม่พันธุ์ที่ปะปนอยู่ในนี้นะครับ
ครับ
ผีเสื้อภูเขา ตัวนี้ตัวกระถางละ150ครับ
150สูงมาก
อันนี้ก็จะเป็นประทัดจีนยักษ์อันนี้อยู่300จำได้อยู่ว่าราคาอยู่ที่ 300
ครับ 300 บาทประทัดจีนยักษ์นะครับ
ครับ 300 บาท มันจะมีตัวไหนอีกที่
ด้านในไหมครับพี่ สวนร่มรื่นมากนะครับ ชอบมากหน้ากลาง ผูกเปนอนนะ เดี๋ยวหน้าหนาวต้องมากางเต็นท์นอนแล้วนะ
ไอ้พวกนี้มันเป็นพวกหมากตัวธรรมดา
ครับ
หมากตัวที่มันไม่ใช่สวยที่ก็ยังไม่อยาก เดี๋ยวเราเข้ามาดูตรงนี้กันครับ
สวัสดี
อันนี้ก็ขายนะคะแพ็คได้นะคะสวยดีมันจะเป็นตระกูลอากาเว่อะค่ะ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับ อากาเว่ ราคาเท่าไหร่ครับไซนี้
อันนี้300
300
ลดให้ราคาพิเศษละกันเอาไป200
200 บาทนะครับ
ไม่รวมส่งเพราะว่ามาถึงสวน
ที่ประวานเยอะมากเลยพี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ที่ประมาณมันมีหลายราคาแต่ที่เริ่มเราก็เริ่มอยู่ที่100อย่างเงี้ยเราเริ่มที่150เพราะมันมีของเขาได้แล้ว
ครับ
บางทีมันก็จะวางๆแบบนี้อันนี้คือขี้ประวานตัวด่างเนาะตัวนี้มันจะเป็นตัวข้อสั้นตัวใบสั้นเนี่ยมันจะมีใบสั้นใบยาว
ครับ ครับ
พวกนี้เป็นไม้บางตัวที่เราทำจำนวนเนี่ยอย่างเงี้ย เราก็ทำจำนวน ฝั่งจำนวน
อ๋อ โอ้ด่างเหลืองแล้วก็มีตัวนี้มีปล่อยไหมครับผมชอบหัว
ตัวนี้มันมีหน้าบริพัตร
หน้าบุพันมันต้นเดียวไม่ปล่อย
มีต้นนี้เนาะ
เออต้นนั้นปล่อยได้
สวยมาก
มีประมาณนี้มีต้นเล็กๆใช่ใช่คือว่าเขาต้องโดนแดดบ้างอ่ะอันนี้มันอยู่ร่มไป
เขาจะกัดสีได้เยอะกว่านี้นะครับ
อันนี้เราขายราคา100 บาทครับแบ่งปันกันเนี่ย
100 บาทนะครับ
มีอยู่สองสามกระถาง ฟอร์มก็เลยกัน คือสังเกตนิดนึงคือว่าตัวนี้ต้องโดนแดดบ้างแล้วก็ตัดให้เขาสั้นสั้นเข้าไปให้เขาสวยกัน
ครับ
อันนี้เราปล่อยเลยเพราะว่าช่วงนี้เรามีงานเยอะ ก็จะมาในโซนของตัวนี้เนาะ กุหลาบไทยอันนี้ไซส์เนี่ย100 บาท และนี่ก็เป็นตระกูลเล็กพุทธ ครับ
ในพุทธใบผักชี
นี่ใบผักชีว่ามันเป็น
ครับด่างขาวนะครับตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา
ครับ
เดี๋ยวเราดู บนนะครับ นี่พวกนี้เป็นตระกูลมังกรแต่พวกนี้พี่ไม่ได้ขายเพราะว่าบางทีมันโดนฝนมากโดนฝนมากก็
โอ้มันเสีย มันช้ำเนาะพี่ฝนเยอะมาก
ฝนมันเยอะ พวกนี้ก็จะเป็น หอยญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่น
ครับนำเสนอไปแล้วราคาก็อยู่ประมาณนั้นแหละครับที่นำเสนอไปในคลิปแรก
ตัวนี้ครับยังไม่นำเสนอ
ๆใช่ตัวนั้นจะเป็นพุทธด่างทอง
พุดด่างเหลืองนะครับเท่าไหร่ครับ
ด่างเหลืองผสมเหลืองตัวนั้นอยู่ที่150
150 บาทนะครับ
ครับ เนี่ยอย่างที่พี่บอกเมื่อกี้ในคลิปแรกๆเนาะอันนี้มันเป็นเนี่ยเข็มพิกุล
โอ้สวยมาก
ความสวยของเขาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยออกมาปึ๊บ เหมือนกับเข็มตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นเข็มพลาตัวนี้ก็จะสวยตัวนี้ไม่ได้ขายแล้วตัวนี้ทำจำนวนแล้วก็ที่ราคา
ดอกกลมมากครับ
ดอกเขาจะกลมและสวยแดงสด ช่วง
โอ้เล็บคุดก็เยอะเลยครับเล็บคุดสีดำ
ใช่ที่เรานำเสนอไปที่
อันนี้ค่ะนำเสนอเพราะว่าไม่ได้เอาไปตลาดมันหนักมาก เขาเรียกอะไรนะคะ มันตระกูลแก้วมังกรอ่ะเขาเรียกมังกรขอดซับ
ครับ
เออมังกรขอดซับ
อุ้ย
เนี่ยมีลูก
มีลูกด้วย กินได้ไหมครับ
กินได้ค่ะ
ก็แก้วมังกรเนี่ยแหละครับแต่ว่ามันเป็นมังกรตัว
เหมือนแก้วมังกร เนี่ยค่ะเรามีอยู่สองกระถาง
อ๋อแบ่งกระถางเล็กใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ไหมครับ
เลี้ยงแป๊บเดียวก็โตแล้ว
อันนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
มันหนักเหมือนกันนะพ่อเท่าไหร่ดี เออเอา200ก็พอ
200
200 บาทนะครับ
ที่มันเอาไปขยายจำนวนได้อย่างเงี้ยพอเขามีลูกปุ๊บเราเพาะเม็ดได้เพาะเม็ดเลี้ยงก็ได้หรือตัดข้อชำก็ได้
อันนี้ไม่ค่อยมีในท้องตลาด
ไม่
เขาเรียกแพรชมพูค่ะ
แพรชมพู
แพรชม เรามีกระถางเบ้อเร่อเลยเวลาเขาออกดอกสวยมากต้องไป search เอาในอินเทอร์เน็ตนะคะแพรชมพูอันนี้ของแท้ทำเอง
เป็นไม้เลื้อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม้เลื้อย
ใช่ใช่ สวยเวลาเขาเลี้ยง
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่ที่ เอา150ก็พอค่ะ
อันนี้เราขายไหมแม่ตัวเดียวกัน
ขายเหมือนกันค่ะมีอยู่
นี่ กระถางใหญ่
สองสามกระถางไม่มีเวลาทำเลยค่ะ
เนี่ยชมพู
เนี่ยแนะนำเอาอันนี้ดีกว่า 150
ดอกเขาสวย เนี่ย ดอกเขาสวย
อันนั้นเล็กไป เล็กไปนั่นเราร้อยเดียวแล้วกัน
<laughs>
อันนี้อยู่ในตระกูลสับปะรด
ครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรที่เฉพาะ ก็จำไม่ได้
วาสนาเลี้ยงค่ะ
อ๋อ
ลักษณะเลื้อยเท่าไหร่ครับ
วาสนาเลี้ยงอันนี้ยังมันมีกระถางเล็กอยู่
เดี๋ยวเอารอแยกดีกว่า
ครับหล่อแยกนะครับ
ก็จะเป็นตัวนี้ตัวกลางเอ้ย
ด่างเหลือง
ด่าง ตัวกลางแล้วกลางกลางกลางเลยฮะ กระถางละ150
150 บาทนะครับ
เราเคยกึ่งตอนนะเราทำติดเรียบร้อยแล้วตัวนี้เป็น
อืมอันนี้ไง เซี่ยวด่างมีอยู่สามกระถาง
150
เสี้ยวด่างสวยมากด่างสวยมาก
เพราะว่ากระถางใหญ่มัน350อันนี้เอาแค่
ใช่
เท่าไหร่คะพ่อ เอาร้อย
เอา 150
ร้อย ร้อย150 ก็ได้
150 ครับมันหายากอยู่ในกลาง
เพราะว่า ลูกค้าต้องเสียค่าส่งเอง
ใช่ใช่
ครับ
เลยลดราคาให้ อันนี้นะคะไข่ดาวที่บอก มีอยู่อีกสองสามกระถางไข่ดาว
เนี่ยดอกเขาจะเป็นกลมๆจะไม่ได้เอาดอกมาดูถ้าคนเคยเห็นเขาจะชอบตัวนี้เคยถามหาอยู่ไข่ดาว
ครับ
อันนี้ไง
ตัวนี้มันไม่มีดอก
ตัวนี้เท่าไหร่นะครับไข่ดาว
ไข่ดาวตัวนี้เอา 200
ไข่ดาวเท่าไหร่นะ200 อันนี้ไงคะที่
รับ200 ก็เป็นแม่พันธุ์
เป็น แก้วอะไรนะแก้วเน
แก้วอยู่อะไรแก้วเนปาลเนปาล
ปาล
ครับ
อันมีดอกอ่อน
เนปาลกระถาง200
200 บาทนะครับ
ๆแล้วก็
อันนี้ใช่ไหมพี่
อันนี้คือฝรั่งด่างแก้วเนปาล พวกนี้เอามาพักไม้
ตัวนี้คือยังไม่ได้ขายใช่ไหมครับ
ขายได้ค่ะขายได้ อันนี้200ค่ะ
ฝรั่งด่างฝรั่งพันธุ์อะไรครับ
มันขี้นกค่ะ
อ๋อเป็นฝรั่งขี้นกด่างขาวนะครับ
ส่วนอันนี้คือประยงหลวง
ประยงหลวง
มันจะมีประยงใบแก้วประยงหลวงไม่ค่อยเห็นในท้องตลาดส่วนใหญ่อันนี้คือประยงใบแก้วจะมีขายทั่วไป
อ๋อเป็นแบบนี้นะครับ
ดอกเหมือนกันกลิ่นเหมือนกัน
ตัวนั้นเปิดที่ราคาเท่าไหร่ครับ
ประยงใบแก้วอันนี้กระถางนี้ไม่สวยแล้วนะมันจะมีกระถางพุ่มใหญ่ๆอย่างนี้ค่ะเอา200ก็พอค่ะ
200 บาทนะครับ
ประยงใบแก้วอันนี้หูกระต่ายเอาเพิ่งเอามาชำ
โอ้พี่ สูงใหญ่ใหญ่มากเนาะ
มี
เฮ้ยสวย
ใหญ่
ลูกค้าถามเยอะแต่ว่าพี่ไม่ได้ทำ
มาก
ไม่ค่อยลำบาก
ส่งไซส์นี้มันไซส์ใหญ่ มันใหญ่
ส่งไม่ได้ตัวนี้ทำแม่พันธุ์ใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าเราแยกจากตัวใหญ่
ครับ
เราแยกจากตัวใหม่เราให้เขาขึ้น หน่อ
อุ้ยพี่อลังการมากเลยสวยยังเลย
ขึ้นหน่อใหม่แล้ว
สวยมาก ไปชมต่อเลยครับ อันนี้อะไรครับพี่
อันนี้เป็นอ๋ออันนี้คือเกล็ดกระโห้ด่างเช่นกัน
นี่เกะกระโห้ตัวหนึ่ง
ด่าง
แต่ว่าคนละพันธุ์อันนี้ด่างขาว
แต่มัน ใบมันจะปิด
ด่างขาวยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยเห็นเลยครับ
ใช่แล้วตัวนี้เรา ไม่ทำพันธุ์
รอติดตามนะครับตัวนี้รอ
ยังไม่เคยเห็นใช่มันเป็น
อัน
ติดตาม
ใบมันจะปิดนี้
นี้ใครจะรับเดี๋ยวให้พ่อค้าเป่าเอาใบไม้ออก
อยู่ใต้ต้นไม้ใบมันร่วง
มันจะเป็นตระกูลจันผาเขาเรียกอะไรนะคะ จันผาอะไรสักอย่าง
จันผาอินโด
จันทร์อินโด ราคาเท่าไหร่ครับไซส์นี้
ตัวนั้นอยู่ที่700มั้งเราเคยขายไป
เจ็ด 700 บาทเนาะครับ
แล้ว
เดี๋ยวทำความสะอาดให้ก่อนส่งนะครับ
ใบมันร่วงติด
เพราะว่าอยู่ใต้ร่มไม้
ใช่
ร่มชื่นอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ
เราไม่ได้ไปขายที่เซฟวันเรามาสวนไปเลยมันจะตามสภาพ
อันเนี้ย ดูโคนที่มันใหญ่มากเลยเพราะว่ามันใหญ่เราก็เลยตัดแต่ว่าไม่คิดว่าจะมีใครเอาแล้วนะเขาเรียกฝนแสนหา เคยได้ยินไหมคะฝนแสนหา
สน สนแสนหาไม่เคยได้ยินครับ
ค่ะ
มีดอกใช่ไหมครับตอนนี้มีดอกด้วยนะครับ
ค่ะ
เปิดที่ราคาเท่าไหร่ครับ
ฝนแสนหาเอาไป300แล้วกันค่ะเป็นไม้หายาก
ไม้หายากตัวนี้
300 บาทนะครับ
นี่ไงฝรั่งฮ่องเต้มี
นี่
อุ้ยน่ารักจังเลย
พวก นั้นจะ
คือลูกเขาจะประมาณนี้
น่ารักจังเลยกินได้ไหมครับ
ได้เพราะมันประมาณนี้จะใหญ่กว่านี้นิดนึงเวลาแก่
อันนี้ 350
ยังหายากอยู่
แต่อันนั้นอ่ะ
350 บาท
ฝรั่ง
อันนั้น500
ครับ
เพราะฝรั่งฮ่องเต้หายาก
ที่อยู่ด้านใน500มันจะส่งไม่ได้ด้วยแต่อันนี้น่าจะส่งได้
ส่งได้เนาะพี่ไซส์นี้
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่บอกเล็บคุดทองอุ้ยเล็บคุดทอง
อืม
เนี่ยถ้าซื้อกระถางเล็กๆไป50
พอกระถางใหญ่มันก็จะสวย
บาทพอใหญ่มันจะเป็นอย่างนี้ใหญ่ได้
ใช่
สวย
นี่เราก็เลี้ยงตั้งแต่เล็ก
อีกนะคะ
สวยจังเลยครับสวยมาก
อันนี้เลี้ยงตั้งแต่เล็กๆเลยไม่ขาย
เล็บคุดทองหรือเล็บคุดห้าแฉก
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวนึง หนูปลาหมึก
อันนี้
ตัวนี้เขาจะมีหนามนิดนึงแต่ว่าเขาเป็นลักษณะลายโมเสก
ครับ
น่าจะชมสวนไปแล้วมั้งคะช่วงนี้อยู่ใน
เนี่ยไม่มีเลย
ช่วงชมสวน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปแล้วครับช่วงเช้าครับ
ไม่ได้ชม แล้วช่วงเช้าค่ะ
ขออภัยครับ
กลิ่นแค่
สาม
ครับ
อุ้ยมีมะกรูดด้วยครับ
อันนี้โซนไม้ผล
ครับ มีมะกรูดมีอะไรบ้างครับพี่
มะกรูดมันจะมีเนี่ยมะกรูดเสียบยอดแต่เสียบยอดเนี่ยคือดีอย่างหนึ่งคือมันจะดีเพราะเม็ดเพราะเม็ดมันจะเป็นหนามหนามมันจะคมแต่เสียบยอดเนี่ยคือเขาใช้ตอส้มโอ
ครับ อ๋อนี่นะครับ
ตอส้มโออยู่ลักษณะนี้แต่แล้วก็เสียบติดหมดแล้ว
ครับ
แต่ก็จะแตกมาเนี่ยมันจะไม่มีหนาม น้อยอ่ะเรียกว่าน้อยแล้วมันไม่คม
หนามน้อยด้วยนะครับ
ตัวนี้เริ่มที่ 80 บาท
แปดสิบบาท
แข็งแรงดีนะรากสูงแล้วเนี่ยคือเอาไปเปลี่ยนแล้วลงดินได้เลย
ราคาดีมากสูงประมาณ80เซนนะครับ
อันนี้ก็เป็นน้อยหนา อันนี้น้อยหนาหนัง
ไม้หน้าหนามครับ
นี่80 บาทเท่ากัน
ราคา
คือ น้อยหนาหนังหรือว่าน้อยหนาพื้นเมืองเนี่ยจะดีอย่างคือมันไม่ต้องดูแลเหมือนพวก น้อยหนาปากช่องที่ปากช่องพวกนั้นต้นใหญ่ๆนะพวกนั้นโรคเยอะแล้วดูแลยากตัวนี้คือปลูกแล้วก็ทิ้งเลยแล้วอีกหน่อยก็ให้ลูก
ครับ ครับ
ส่วนที่ที่จะปลูกเยอะพวกนี้มันแข็งแรง ต้นมัน80 บาท
80 บาทนะครับ
ก็มีเยอะอยู่นะจำนวนอยู่เพราะว่า
แล้วก็มีตอนนี้ตะลิงปิงไหมพี่หรือมะยมครับมะยม
มะยมครับ มะยมก็อยู่ที่ 80 บาท
มะยมก็มี 80บาท
ครับปกติราคาเริ่มต้นเราจะขาย80
นั่นเหรอ
100ประมาณนี้
ครับ
แล้วก็จะมี ส้มซ่าก็ตามหากันอยู่ก็คือจะเป็นประเภทส้มซ่าส้มซ่านี่คือเป็นไม้พื้นเมือง ไม้โบราณอ่ะ ที่เขาไปทำขนมทำอะไรนะครับเอาผิวมันไปทำขนมทำอะไรพวก
ครับ
แหนมพวกอะไรตัวนี้อยู่ที่80 บาท
80 บาทนะครับ
ครับ
แล้ว
แล้วก็จะมีมะกอก ฝรั่ง บางคนเรียกมะกอกน้ำไม่ใช่
อันนี้จะส่งได้ไหมพี่ทำไมสูงจังเลย
ตัวนั้นมันมีไซส์เตี้ย
อ๋อไซส์เล็กอยู่นะครับ add ไลน์มาดูได้นะครับตอนนี้ก็เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ไซส์เล็ก ตัวนั้นก็เริ่มที่80 บาทถ้าไซส์เล็กนะไซส์ใหญ่ไซส์ที่ส่งไหม
แปดสิบบาทนะครับ ครับ
ส่งมันจะที่เราขายอยู่หน้าร้านเราขายอยู่ที่150มันจะแพงอยู่เพราะไซส์มันเป็น ฝรั่งเขาเรียกฝรั่งสเปนหรือมะกอกฝรั่ง
แล้วก็มี ตัวนี้มีตัวด่างด้วยนะครับฝรั่งด่างไหมครับ
ฝรั่งด่าง
เท่าไหร่ครับ
ตัวนั้นอยู่200
200 บาทนะครับ
ฝรั่งด่างที่นก มันเป็นพวกตระกูลไม้ผลนะถ้าเผื่อว่าสนใจพวกไม้ผลเนี่ยก็ลองสอบถามได้ เพราะเนี่ยมีส้มโอส้มโอก็จะมีทองดีขาวน้ำผึ้ง
อ๋อตอนนี้
มีหลายพันธุ์อยู่
ส้มโอนี้เท่าไหร่ครับ
ส้มโอก็เริ่มที่150 200อะครับไซส์ใหญ่หน่อยก็200ไซส์เล็กก็150มะนาวเราก็จะมีบ้านแพ้วมะนาวบ้านแพ้วมะนาวแป้นพิจิตรอะไรทั่วๆไป
ครับ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยมะนาวด่างก็มีนะครับ
อันนี้เลมอนเลมอน
เลมอนด่างราคาเท่าไหร่ครับพี่200 บาทนะครับ
มะนาวเลมอน
สวยจังเลยครับ พี่อันนี้ต้นอะไรเนี่ยที่ให้ผมดูใช่ไหมที่มัน
ใช่
ดอกอันนั้นน่ะ
ตัวนั้นมันจะมา
รัตมานี่ครับ
ดอกก็เหลืองๆที่เราดูในคลิปแรกๆเนาะต้นมันจะเป็นดอกสีประมาณนี้
ครับ อันนี้
ที่เราดูในคลิปนั้นก็
อันนี้รัตมาเท่าไหร่นะครับ
แล้วเป็นมาอยู่เท่าไหร่เนี่ย กระถาง300เนี่ย
300 บาทสูงมาก
กระถางสูงกว่าเมตร แต่เราตัดยิ่งตัดยิ่งแตกพวกนี้ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องการตัดแต่งเนาะเราตัดเฉพาะไซส์ส่งได้1 เมตรเนี่ยแล้วเขาจะแตกใหม่
ใช่ครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ก็ขออนุญาตตัดใช่ไหมครับเพราะว่าส่งไม่ได้
อย่างเงี้ย ใช่ใช่ประมาณนั้นเพราะว่าเนี่ยเป็นไม้โบราณที่หาค่อนข้างจะหายากแล้ว
ครับ
คือถ้าสูงสูงกว่านี้เราตัดแค่นี้เดี๋ยวเขาจะแตกเนี่ยพี่ก็ตัดไปแล้วเขาก็จะแตกออกมา
ครับ
คือยิ่งถ้าคนไม่เข้าใจคือยิ่งตัดมันก็จะยิ่งแตก
ตอนนี้ปักชำได้ไหมครับ
ไม่เคยทำนะส่วนมากอันนี้ก็คือใช้กิ่งตอนเราตอนเป็นต้นตอน
อ๋อตอนกิ่งนะครับ ครับ
เราจะไม่ได้ปักชำแต่ว่าไม่รู้ว่ามันปักชำได้หรือเปล่า
แล้วก็ไปชมด้านในนะครับ มีอีกใช่ไหมครับพี่
เนี่ยตัวเงินตัวทอง ในคลิปแรกๆเราก็มีบอกไว้แล้วว่า
50 บาท
อย่างเงี้ยตัวนี้ก็ยังเป็นฟูจิรี่ที่หายาก
ฟูซีรีส์ไซส์ใหญ่มาก
คนสะสมเนี่ย ตัวนี้อยู่ใต้ต้นไม้ใบเขาใหญ่มาก เป็นพูซีรีส์ที่เป็นไฮบริดตัวนี้ที่เรียกง่ายๆคือไฮบริดก้านยาวเนี่ยก้านยาวๆเป็นแม่พันธุ์แล้วเพราะมันเริ่มมีฝักแล้วเราที่เราตัดไปทำ
ครับ ใหญ่มากครับท่านผู้ชมใหญ่มากๆเลย
ใหญ่ ตอนนี้เขาอยู่ใต้ต้นไม้เขาจะรกนิดนึง ใบเขาจะใหญ่มาก
ครับ
ก็จะมีโซน ทางยกเราลองมาดู
ก็พาชมสวนไปด้วยนะครับ
นี่เป็นเข็มตัวนึงที่เราจะไม่ได้ขยายพันธุ์เราก็จะขยายพันธุ์จะเป็นเข็มขาว แต่สังเกตดีๆว่าคือลายของเขาขอบใบลายขอบดอกเขาจะเป็นขอบแดงๆขอบเขาจะมีสีแดงๆตรงนี้
สวยนะครับ มีเอกลักษณ์แปลกมาก
บางตัวที่มันเป็นไม้แปลกเนี่ยไม้แปลกที่เราไม่ได้ทำโอ้ใบมันก็ พวกนี้ก็จะเป็นพวก อะไรนะเตยด่างเหลือง
เป็นแม่พันธุ์ใช่ไหมครับ เยอะมากๆเลยนะครับ
แต่พวกนี้จะเป็นวาสนาอินโดเนาะ
อ๋อไซ
คนไม่เคยเห็นไซส์ใหญ่ว่ามังกรมันจะเป็นยังไง
ส์แม่พันธุ์ อุ้ยสวยจังเลยครับ
เพราะยิ่งใหญ่แล้วมันก็จะยิ่งสวยอ่ะต้นใหญ่ๆมันก็จะ
แล้วก็มีตัวนี้ด้วยหนุมานห้างแท่นไหมครับ
ใช่ หนุมานนั่งแท่น ตัวนี้อยู่200
200 บาทนะครับมีหัวมีโขด
กระถาง 8 นิ้วก็ใหญ่แล้ว นี่อยากยกมันเข้าไปมันใหญ่แล้วมันขอดตรงนี้200หนุมานนั่งแท่น
สนแซมทองอันนี้ไซส์แม่พันธุ์ใช่ไหมครับพี่
ใช่เราเคยทำให้เราติดตอนที่เราทำไว้ตอนแล้วเราก็ขยาย
ครับ
แต่อื่นก็คงจะไม่มีอะไร อย่างที่บอกว่าใช้เงินเนี่ยเพราะว่าพอเลี้ยงไปมันก็จะสวยนะต้นเดียวจริง ต้นเดียวจริงด่างเหมือนกันอันนี้คนคน
ครับ
แล้วแต่
แล้วก็ตัวมุจลินด่างนะครับ เยอะมากๆเลย
ตัวนี้คือกิ่งตอนที่เราตอนแล้วเราขยายพันธุ์ พวกนี้จะเป็นตระกูลเล็บพุทธ
อันนี้ต้นอะไรครับพี่
อันนั้นเป็นมอนสเตอร่าป่า เราเคยเอาไปขายอยู่นะมัน
โอ้สวยนะครับ
คนก็ให้ดูเรื่อยๆ
น้อง ตามตลอด
เราไม่เถือไป มันเกาะไม้แน่นเป็นตีนเป็ดเกาะ
แล้วก็มีโฮย่าตัวนี้ด้วยนะฮะ
โฮย่าไส้หมู
ไส้หมู
ครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ไส้หมู จำราคาได้ไหมแม่
ไส้หมู150
150
150 บาทนะครับ
ตัวนี้เรียกอะไรอย่างหนึ่งตัวนี้พี่ก็เคยขายไป
อันนี้ชื่อมันเรียกยากๆเคยเขียนป้ายไว้ให้มันลบไปแล้ว
<laughs> ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ก็ 150เหมือนกัน มีอยู่ 3-4 กระถางเนาะเนี่ย
150 บาทนะครับ
นี่อยู่ในตระกูลโฮย่า
ตัวนี้เท่าไหร่ครับโฮย่าตัวนี้
โฮย่าด่างตัวนั้นก็150ครับโฮย่าด่าง
150 บาท แล้วก็มีตัวนี้ด้วยแปลกๆนะพี่
ใช่ เอาตัวนั้นพี่ยังไม่ได้ขายหรอกครับเพราะตัวนั้นพี่เอาไว้ทำพันธุ์
อ๋อทำพันธุ์นะครับ
ครับ ก็มีมาประมาณนี้แหละ
หมดแล้วใช่ไหมครับพี่หมดเปล่า
เพราะบางตัวพี่ไม่ได้ขายพี่ก็ไม่ได้นำเสนอเนาะอย่าง
ครับ
ตัวที่มันใหญ่เกิน
บางทีก็ลืมลืมหลงหลง
ใช่ อย่างเงี้ยอย่างพี่จะนำพี่จะ ยกให้ดูเนาะมันเป็นพินนาคทีนี้พินนาคที่มันเป็นพินนาคเขียวก็ด่างสวยเนี่ย ไม่มันก็เขียวสวยกอใหญ่เลยกอเริ่มเลย
สวยมากครับ
เป็นแม่พันธุ์แล้วเหรอครับบางตัว
ใส่แม่พันธุ์
อันเนี้ยขาย พินหน้าขายอยู่ค่ะ
อ๋อขาย
ส่งได้ใช่ไหมครับ
เท่าไหร่แม่ส่งได้เหรอ
มันจะส่งได้ยังไงอะส่งได้เหรอคะ ส่งไม่ได้อะสิ
นัดรับได้
นั่นแล้ว
ถ้าอยากจะได้จริงๆเนาะ
<laughs>
350
นี่เขาลดราคาปกติเราขายอยู่ที่500เนี่ย
สะ 350 บาทนะครับ
ครับ กอเบลเลอร์เลย
จะส่ง
ครับ
คือมันเป็นไม้เรียกว่าไม้ฟอกอากาศตัวหนึ่งเหมือนกันเพราะมันเลี้ยงภายในได้อยู่ ขอให้มีแสงตัวนี้ก็เลี้ยงได้อยู่ที่หน้า
ครับ
กอใหญ่ๆสวยๆเนาะ
อุดมทรัพย์ก็สวยๆเนาะพี่
ใช่ อันนี้เป็นแม่พันธุ์แล้วเพราะเรา
อุดมทรัพย์
พอเราปลูกไว้นานเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่150 150 บาทกอเบลเลอร์เลยแล้ว
150 บาทไซส์ใหญ่มาก
คือว่าจริงๆอ่ะเอาไปยกยอดก็ได้แล้วถ้าคนทำเป็นเนาะ
เนี่ยตัวนี้ก็สวยเทพมงคลเท
ใช่เทพมงคล
พมงคลยังแพงอยู่นะครับที่ตลาด
เทพมงคล เทพมงคลบางคนเขาซื้อเทพมงคลอุดมทรัพย์
ครับ
เนี่ยประมาณนี้
แต่เทพมงคลยังไม่ปล่อยใช่ไหมครับ
มันไม่ค่อยสวยตัวนี้ไม่ค่อยสวย
ครับ แล้วก็มีสิบแสนเยอะมากเลยนะครับ
10 แสนด่างเรา
สิบแสนด่างเยอะมากๆเลย
พี่กุ้งจะไว้ขยายพันธุ์เถอะ
มี หมดหรือยังครับพี่
ก็มีประมาณนี้แหละครับ
ครับมี
ฝนก็จะตกแล้ว พี่พาชมความสวยตัวเนาะตัวนี้ก็สวยอยู่
เดี๋ยวไปชมอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
เป็นโชคเก้าชั้นตัวหนึ่งที่มันเป็นตัว ไฮบริด ตัวนี้สวย
โอ้
ทีนี้พี่ยังไม่ค่อยเอามาจากไหนเอามาขาย
สวยจังเลยครับไม่เคยเห็น
นี่เป็นไฮบริด ไฮบริดก็คือมันมีความแข็งลูกผสม ตัวนี้เป็นระบายสวยแล้วตัวนี้มัน
อันนี้พี่ทำเองไหมครับหรือ
จะเกิดจากการผสมมาตัวเดียวที่มันแปลกขึ้นมาแล้วตัวนี้เรายกยอดมาเจ้าตัวแม่มันอยู่ตัวนู้นแม่เขาสวยกว่า
ครับ ครับ สวยมาก
คือเขาได้แข็งได้สวย
แต่ว่ายังไม่มีแบ่งปันใช่ไหมครับ
ไม่ได้แบ่ง เพราะตัวนี้เรายกมาจากตัวแม่มา
ครับ
เนี่ยตัวแม่เขาก็สวยอยู่
นะฮะ
ลูกผสมใบเขาจะประมาณนี้
โอ้สวยมาก
ปกติเราเห็นใบผักกาดมันจะไม่
ครับ
เป็นระบายอย่างนี้เนาะตัวนี้มันจะเป็นระบายแล้วอย่างหนึ่งคือในใบของเขาเนี่ย เขาจะมีเป็นคลื่นเป็นความริ้วของเขาเนี่ย
คล้ายๆผสมบัลลังก์เจ้าสัวไหมครับ
ใช่ผสมหลายตัวตัวนี้ผสมหลายตัว
ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยเราเลี้ยงปนกันเอาวางรวมกัน
ครับ
คือบัลลังก์เจ้าสัวด้วยโชคเก้าชั้นด้วย มันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ฟอร์มเขาใบแข็ง แล้วคุณเปิ้ลแกแยกไปแล้วกอนึงคือกอที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
มันก็จะสวยอยู่ ก็มีประมาณนี้ที่นำเสนอ
ครับถ้าใครสนใจนะครับไม้สวนวิกุ้งนะครับสวนปลูกพอรักก็สามารถ add ไลน์นะครับหรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับตาม เบอร์โทรหรือว่า ID Line หรือว่าเป็น QR code นะครับสามารถ สแกนแคปหน้าจอแล้วก็เอา QR code เข้าไปสแกนในไลน์นะครับ
บางที
ง่ายๆได้เลยนะครับ
ช่วงนี้ฝนมันจะตกเราก็พูดเร็วไปหน่อยเนาะบางทีอาจจะไม่ทันเลยก็ลองแคปหน้าจอไว้แคปจอต้นไม้ไว้แล้วก็ลองไลน์มาสอบถามดูว่า
ครับ แคปหน้าจอ ครับถ้าใครแคปหน้าจอไม่ทันนะครับก็ จดชื่อนะครับต้นไม้ไว้นะครับแล้วก็ส่งมาให้พี่กุ้งดูได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่กุ้งหา
ครับ ใช่ ได้เพราะมันมีหลาย EP เนาะบางทีมันจะอาจจะเร็วเพราะอีกอย่างหนึ่งคือฝนมันจะตกด้วย
ครับ ใช่ครับอาจจะพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ
ครับผม
ครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่กุ้งมากเลยครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณเช่นกันครับ
สวัสดีครับ